สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ เราพบเจอกันทาง RMUTP Live ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้ฝนกลับมารายงานตัวอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กับรายการคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกที่ฝนจะสรรหามาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน วันนี้ค่ะฝนนำตำนานของหญิงชราคนหนึ่งที่เขาได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายรวมไปถึงว่ากันว่าเธอคือหญิงชราที่ฆ่าคนมากที่สุดในโลก ในยุคปัจจุบันนะคะ เรื่องราวการฆาตกรรมก็มีให้เห็นกันรายวันค่ะ สมัยนี้นะคะ ชื่อหนึ่งที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะ หากเราต้องการจะวางยาใครสักคน นั่นก็คือนิยมใช้ไซยาไนด์หลายครั้งค่ะที่เราอ่านข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรรมด้วยไซยาไนด์แต่ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อน คุณผู้ฟังว่าการวางยาฆาตกรรมนั้นจะเกิดขึ้นและทำจากอะไรคะ วันนี้ฝนนำเรื่องราวอันโด่งดังในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนค่ะ ในยุคนั้นนะคะ มีผู้หญิงจำนวนมากค่ะ ที่ต้องการจะกำจัดสามีของตนเอง อาจจะเนื่องมาด้วยการหมดรักการเบื่อหน่าย หรือบางทีก็อาจจะเป็นการถูกทารุณกรรม ซึ่งผู้หญิงเหล่านั้นนะคะ เธอหันมาพึ่งฝีมือการปรุงยาพิษของแม่หมอสุดเลือดเย็นที่มีชื่อว่าบาบาอานุสกา เธอคนนี้ได้ฉายาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งวันนี้รายการ สิบ นาทีคดีดังจะค่อยๆไล่เลียงประวัติของบาบาอานุสกาให้แฟนๆรายการได้ติดตามรับฟังกัน บาบาอานุสกาหรือแม่มดแห่งบานัตชื่อจริงของเธอมีชื่อว่าอานาอารักชิน เธอเกิดในตระกูลของผู้เลี้ยงวัว โดยฐานะของเธอนั้นก็ร่ำรวยอยู่ในภูมิภาคบานัตของโรมาเนีย เมื่อปี สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ก่อนที่เธอจะย้ายไปยังหมู่บ้านวลาดิมิโลวัก ซึ่งตั้งอยู่ในยูโกสลาเวีย เธอมีชีวิตวัยเด็กที่ดี และก็ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสม จนกระทั่งเธอมีอายุ ยี่สิบ ปีชีวิตของเธอก็พังทลาย หลังจากที่เธอนั้นถูกทหารหนุ่มออสเตรียหลอกให้หลงรักแล้วก็เทเธอทิ้ง ชายหนุ่มคนนั้นหายไปโดยปล่อยให้เธอนั้นอกหักไม่หนำซ้ำ ยังมาแพร่เชื้อซิฟิลิสให้เธออีกต่างหาก บาบาอนุสกาอาณาผู้ชอกช้ำทำการหันหลังให้กับสังคมไปศึกษาเรื่องหยูกยาและเคมี อย่างไรก็ตาม เธอหมกมุ่นและฝังตัวอยู่ไม่กี่ปีก็ออกมาแต่งงานกับเจ้าของที่ดินที่แก่กว่ามากโข หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา ยี่สิบ ปี สามีของเธอก็ตายจากไป บาบาอนุสกาก็กลายมาเป็นผู้สร้างห้องปรุงยาในบ้านและกลายเป็นแม่มดแห่งบานัตเต็มตัว ชื่อเสียงของบาบาอนุสกาโด่งดังไปทั่ว ว่ากันว่าเธอนั้นมีฝีมืออันเด็ดนัก ทว่าไม่ใช่เพราะปรุงยารักษาคนจนหายจากโรคภัย แต่มันกลับตรงกันข้าม นั่นก็คือเธอช่วยให้ชายหนุ่มรอดจากการเกณฑ์ทหาร โดยชายหนุ่มที่รับยาของเธอไป ก็มักจะมีอาการเจ็บป่วย แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำเงินให้เธอเป็นกอบเป็นกำ สิ่งที่ทำให้เธอนั้นร่ำรวยเงินทองขึ้นมาได้ กลับเป็นบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหลาย ที่มีอาการเบื่อผัว พวกเขาเหล่านั้นก็จะมาปรึกษาปัญหาครอบครัวกับบาบาอนุสกา โดยบาบาอนุสกาจะถามว่าปัญหาหนักแค่ไหน ที่จริงแล้วหมายถึงน้ำหนักตัวของสามี ซึ่งตัวเลขน้ำหนักนี้เองบาบาอนุสกาจะใช้ในการคำนวณปรุงยาผสมสารหนูเพื่อกำจัดปัญหาพวกนั้น จากนั้นบาบาอนุสกาก็จะมอบน้ำยามหัศจรรย์ให้ลูกค้าเอาไปให้สามีกิน ซึ่งชายเหล่านั้นไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังโดนวางยาพิษจากคนรัก และสุดท้ายพวกเขาก็จะตายภายใน แปด วัน โดยธุรกิจมืดนี้รุ่งเรืองมากและเชื่อกันว่าเธออยู่เบื้องหลังการตายของผู้ชายเหล่านั้นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ศพด้วยกัน แต่แล้วเรื่องราวของบาบาอนุสกาก็ไปเตะเข้าตาตำรวจเข้า เนื่องมาจากตำรวจเริ่มสนใจบาบาอนุสกาหลังจากที่มีลูกค้าประจำคนหนึ่งซื้อยาไปฆ่าสามีคนที่สองซึ่งลุงของผู้ตายสังเกตเห็นว่าการตายของหลานเหมือนกับสามีคนแรกของหลานสะใภ้ตัวแสบ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม บาบาอนุสกาก็โดนเรียกเข้ามาสอบปากคำ สุดท้ายเธอก็รอดไปได้ แต่แล้วเรื่องของกรรมเวรก็ต้องถูกไล่ทันในสักวัน ความลับย่อมไม่มีในโลก บาบาอนุสกา หลังจากที่ออกมาเธอก็มาปรุงยาพิษเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งเธอถูกจับกุมในฐานมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรมนิโคลายโมลิลอฟ ชายชราอายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งถูกลูกชายและลูกสะใภ้วางยาฆ่า โดยร่างของนิโคลาถูกชันสูตรแล้วพบว่าในร่างของเขามีสารหนูเจือปนอยู่ ซึ่งพอสืบไปสืบมาก็พบว่าลูกชายและลูกสะใภ้ไปรับยามาจากบาบาอนุสกานั่นเอง แม้บาบาอนุสกาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ก็โดนตัดสินจำคุก สิบห้า ปีตอนอายุ เก้าสิบ แต่สุดท้ายแล้วเธอติดจริงเพียงแค่ แปด ปีเท่านั้น ก่อนจะถูกปล่อยตัวเป็นอิสระเพราะความชราของเธอ จากนั้นเธอก็กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านอย่างสงบจนสิ้นใจในวัย หนึ่งร้อย ปี เมื่อปีพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเธอก็กลายมาเป็นตำนานฆาตกรต่อเนื่องหญิงชราที่ชื่อก้องสืบมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองพูดถึงเรื่องราวฆาตกรรมในอดีตนะคะก็มีความโหดร้ายไม่แพ้กับฆาตกรรมในปัจจุบันเลยนะคะยุคนี้การฆาตกรรมนั้นก็อาจจะใช้สารไซยาไนด์เหมือนที่เราได้เห็นข่าวการฆาตกรรมหมู่นะคะณโรงแรมหรูแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งข่าวนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่มีการดื่มชามรณะเหตุการณ์นี้ก็คลับคล้ายคลับคลากันค่ะแต่ว่าอันนี้นั้นปรุงยาพิษแล้วก็ไปฆ่าคนเชื่อกันว่ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบศพคุณผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะพิมพ์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปนี้กันได้สำหรับวันนี้ค่ะก่อนจากกันไปฝากทุกท่านที่ผ่านมารับฟังนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับรายการรวมไปถึงพิมพ์แนะนำใต้คลิปนี้ได้ติชมใต้คลิปนี้ได้ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ